เจอได้นะ
มันไม่มี
มันคืออะไร
ไฟเสียบ
หอยเสียบ เป็นกิจกรรมเด็กๆครับ ที่นี่หาดเฉวงเกาะสมุยไทยแลนด์ครับ ดูครับวันนี้วันอีกหนึ่งวันพาหลานๆมาเล่นน้ำทะเลแบบชิลๆนะครับ ก็ปราสาททรายดินเล่นเป็นเรื่องธรรมดาครับ เฉวง เป็นดินแดนที่สวยงามที่สุดแล้วครับดูครับ อากาศดีมากครับ ฟ้าสีฟ้าน้ำทะเลใส ไหลไหลเย็นเห็นตัวปลากันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รู้จะไปไหน คุณต้องมาที่สมุยแล้วครับ ช่วงนี้สมุยน้ำทะเลสวย เครื่องบินราคาก็ไม่สูงจุดมากมากจนเกินไปครับ ดูนะครับ เด็กๆ พาเด็กๆมาเลยครับ ปักหมุดสงกรานต์นี้อย่าลืมครับพาเด็กๆมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่นี่นะครับ สนุกแน่นอนครับ น้ำทะเลครับดูครับ น้ำไม่ลึกครับ เด็กๆลงเล่นได้ โดยไม่ต้องเราไม่ต้องมีการกังวลเลยว่า มันจะจะลึกเกินไปเราจะตามดูดูลูกดูหลานไม่ได้นะครับ ชาวเกาะสมุยยินดีต้อนรับ Welcome to เกาะสมุยนะ Welcome มาเลยนะครับ ปักหมุดมาเลยครับสงกรานต์นี้เกาะสมุยไทยแลนด์ครับ ยินดีต้อนรับครับหาดเฉวง เจอหอยเรน
ไฟเสียบ
ไหนหอยเชียบอะไรดิ
แต่เดี๋ยวมันไปแล้วมัน
ไหนฮะดิ
ทะเลไป
ไปแล้วเหรอ ไปไหนหอยเสียบ ความสุขครับนั่นคือความสุขที่เราหาได้นะปัจจุบันนี้ ไม่ต้องกลัวโควิดแล้วครับ มาอาบน้ำทะเลโควิดก็หายไปหมดแล้วเกาะสมุยเป็นเกาะสีเขียวแล้วนะครับ วัคซีนก็ได้มาแล้วห้าหมื่นโดสชาวเกาะสมุยจริงๆมีแค่สามหมื่นกว่าคนเองครับรวมรวมประชากรแฝงเพราะฉะนั้นก็ ห้าหมื่นโดสก็ฉีดกันได้ทุกคนแล้วครับ เป็นเกาะสีเขียวแน่นอนครับ